ในหมู่บ้านหนึ่งของอำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา มีโบราณสถานที่ผู้คนเดินผ่านทุกวัน แต่ไม่มีใครรู้ว่า ที่นี่เคยเป็นวังของกษัตริย์ขอมโบราณ และบางคนเชื่อว่ายังมีบางสิ่งเฝ้าอยู่ นี่คือวังบรรพตที่ถูกเขียนไว้ในตำนาน แต่หายไปจากแผนที่ ปราสาทบ้านปราสาทถูกค้นพบในยุคที่ยังไม่มีถนนตัดผ่าน เป็นกลุ่มปราสาทหินสามหลัง ล้อมด้วยคูน้ำและเนินดินโบราณ แต่ที่น่าพิศวงคือ ชาวบ้านเล่าว่าเคยมีเสาหินศักดิ์สิทธิ์ฝังอยู่ เมื่อใดที่ฝนแล้ง คนเฒ่าคนแก่จะไปขุดเอาเสาออกมาเรียกฝน นักโบราณคดีบางคนเชื่อว่า ที่นี่อาจเป็นวังรองของกษัตริย์ในลุ่มน้ำมูล หรือฐานทัพก่อนจะข้ามแดนไปเขมร แต่วันนี้ปราสาทนั้นถูกลืม ถูกล้อมด้วยบ้านคน ไร่นา และถนนลาดยาง เหลือเพียงตำนานที่พูดถึงพระโพธิสัตว์หินที่หายไป และเงาของวังบรรพตที่ยังเฝ้าคนแปลกหน้า บางที บางที่ อาจยังไม่เคยจากไปเลย